ตอนนี้ร้านเราย้ายมาอยู่ที่ลำลูกกาคลองสิบแล้วนะครับผม วันนี้เรามีตัวที่ขายดีที่สุดของค่าย Benelli เลยพี่เฉยคือรุ่นอะไร
Trk ห้าศูนย์สอง พี่
สติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่นะครับผม สีเดิมโรงงานทั้งคัน ไร้ริ้วรอยเลย ปี๊บเป็นปี๊บ Loboo นะครับผมสามใบเลย สภาพสวยๆไม่มีบงไม่มีบุบเลยนะครับผม เลขไมล์สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าโลแล้วเราขายแต่ไมล์แท้ๆไม่เคยกอไมล์นะครับผม เครื่องยนต์เงียบมากนะครับผม ถึงเลขไมล์อาจจะดูเยอะนะครับผมแต่รถ service มาดี เจ้าของเก่าดูแลดีนะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท คุณได้ของแต่งขนาดนี้นะครับผม รถสวยขนาดนี้ เครดิตดี ใช้เงินออกรถแค่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท
ปี สองพันสิบหก แน่น ๆ เลยครับ
สวัสดีครับพบกันแล้วนะครับที่นี่ร้าน Kris Bigbike ครับผมตอนนี้ร้านเราย้ายมาอยู่ที่ลำลูกกาคลองสิบแล้วนะครับผม วันนี้เรามีตัวที่ขายดีที่สุดของค่าย Benelli เลยพี่ฉีคือรุ่นอะไร
Trk ห้าศูนย์สอง พี่
เราขายเยอะมากนะรุ่นนี้พี่ฉีเข้ามาดูใกล้ๆเลยคันนี้แต่งเต็ม แต่งเกือบทุกจุด
สปอตไลท์สี่ดวง
มีการ์ดไฟมีวอลด้วย แต่ว่าต้องไปซื้อวอลใหม่เพราะต้องต้องมีใบอนุญาตใช่ไหม
ใช่พี่ ชิวบนด้วย
<coughs> อ่าชีบนแต่ง อ่าดูดิเด็ก รถดูแลดีนะครับผมเนี่ยเจ้าของเก่าใส่เดินทางเลยคันนี้ สปอตไลท์สี่ดวง หล่อๆเลย
การหม้อน้ำ
ไก่หม้อน้ำแต่ง
เอส อาร์ ซี
เอส อาร์ ซี นี่อกกันแข้งกันแข้งเขาเรียกกันแข้งว่าหรือกันเครื่องวะเสียกาดเครื่อง
กัดเครื่อง
กาดเครื่องเต็มๆเลย แคชบง crash bar ไม่มีรอยนะครับ ล้มชนแปะไม่มีเลยนะครับคันนี้นี่ ไม่มีรอยนะครับผม ตัวนี้ตัวอ่าเขาเรียกว่าขาเบรกใช่ไหมเฉย
ใช่พี่
ขาเบรกแต่งเครื่องยนต์ด้านนี้ใสๆเลย ที่เติมน้ำมันเครื่องแต่ง
ตอปเปอร์ดูไม่ได้นะ
แต่เบอร์ดูไม่ได้แต่ว่าล้มรถล้มชนแปดเอ้ยล้มชนเราไม่เอามาขายแน่นอน มือเบรกมือคลัตช์แต่ง มีแฮนด์บาร์ให้ด้วยมีที่อ่าที่จับโทรศัพท์ <coughs>
ถังน้ำมันพี่
อ่าดูถังน้ำมันรถเราขายในรถสีเดิมโรงงาน นี่ สติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่นะครับผมสีเดิมโรงงานทั้งคัน ไร้ริ้วรอยเลย ปิ๊บ ทัวริงต้องปิ๊บกี่ใบพี่เฉ
สามใบพี่
สามใบไม่งั้นไม่พอเก็บ มีท่อมีท่อ เอส ซี Project นะครับผมลั่นลั่น ยาง ไอ อาร์ ซี ใช่ไหมพี่เฉดิสเบรกหลังเต็มๆ
ใช่พี่
โอเคมีกันดีดให้ด้วย ปี๊บเป็นปี๊บ Loboo นะครับผมสามใบเลยสภาพสวยๆไม่มีบงไม่มีบุบเลยนะครับผม โซ่เตอร์พี่เฉสเตอร์ฟันเต็มๆนะครับผมโซ่ไม่มีข้อตายอย่างที่ผมบอกนะครับผมรถคันนี้เจ้าของเก่าเป็นสายเดินทางเขาจะ
โซ่สเตอร์
service รถให้ สมรรถนะอยู่ในสมรรถนะที่สมบูรณ์มาก แล้วเขาใส่ ขาตั้งคู่มาด้วยเพราะตัว ห้าศูนย์สอง ธรรมดาจะไม่มีขาตั้งคู่เครื่องด้านนี้ก็ใสๆเลยเฟรมสวยๆ โอเค มาดูเลขไมล์กัน การมองการมือไม่มีรอยเลยพี่เฉ ไม่มีรอย เลขไมล์สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าโลแล้วเราขายแต่ไมล์แท้ๆไม่เคยกอไมล์นะครับผม พร้อมรับประกันเครื่องยนต์ให้หกเดือนตายเลยพี่เฉ ชึ่งเดียวติด ท่อมันลั่นหน่อยเดี๋ยวผมอุดท่อให้ฟังเสียงเครื่อง เครื่องยนต์เงียบมากนะครับผม ถึงเลขไมล์อาจจะดูเยอะนะครับผมแต่รถ service มาดี เจ้าของเก่าดูแลดีนะครับผม เครื่องยนต์เครื่องยนต์อยู่ในสมรรถนะที่สมบูรณ์มากๆ เดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟัง เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ โอเค เดี๋ยวตามมาดูราคากัน ตามมาเลยครับ อ่าถึงถึงขั้นตอนการเปิดราคาครับผม ผมเปิดราคาให้ในราคาเร้าใจเลย หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท คุณได้ของแต่งขนาดนี้นะครับผม รถสวยขนาดนี้ เครดิตดี ใช้เงินออกรถแค่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ผมบอกเลยนะ ช้าอดจริงๆ รถรุ่นนี้เคยอยู่เรานานไหมพี่เฉ
ไม่นานพี่แป๊บเดียว
ไม่เคย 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 โอเคครับ ผมฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องด้วยนะครับผม แล้วพบกันคลิปถัดไปครับ เรามีรถดีๆ มานำเสนอมากมาย สวัสดีครับ